เจเคยขึ้นมาถึงอย่างที่นี่
เห็นแล้ว
อืม
อ๋อเขาน่าจะฝันอ๋อเขานอนเล่น
อ๋อเขาเขาน่าจะเขาน่าจะเหนื่อยนะพี่
เขานอนเล่นนะทุกคน อ๋อเขาผัดกันฟันผัดกันนอนพักอ่ะ
อ๋อผักกับฟัน
ใช่
โคตรเก่งเลยนะ
เออ
จริง
ดูดิ ขึ้นมาได้ไงวะ
อันนี้นอนเล่นอ๋อ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่คนป่าพาเรามาดูนะพี่
ใช่
บรรยากาศดีมากแล้วก็
สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคนวันนี้เรามากับใครบ้างวันนี้นี่
สวัสดีครับผมชัยอารมณ์ดีนะ
นี
ครับสวัสดีครั่บ
ครับ
จันสอนลุยแหลกนะครับ
แล้วก็
สวัสดีครับผมเลดครับ
เลดเดินเข้าป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เราก็มาสำรวจถ้ำแล้วก็มาดูคนป่าเผ่าสุดท้ายใช่ไหมเลดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับมาหาคนป่า
วันนี้น้องเลด ใช่มาดูคนป่าใช่ป่ะ
ดูเหมือนจะอยู่คนเดียวด้วยนะพี่
ดูคนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้คนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าผมมาผมเจออยู่คนเดียว
เหรอ
ใช่แบบเจอเพื่อนผมปุ๊บวิ่งมาก่อนเลย วิ่งมาก่อนแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
อ๋อ ใช่ว่าเป็นเป็นเผ่าสุดท้ายที่เหลืออยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วเราคุยไม่รู้เรื่องด้วยพี่กะเหรี่ยงก็ไม่ได้ไทย
อาจจะ
ไทยก็เรียนก็ไม่ไทยก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ใช่ไม่รู้ต้องพูดภาษาอะไร
แล้วเราจะ คุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ย
สามมือ
ภาษามือ
มือละ
อ๋อ
มือน่าจะได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูนะว่าเขาจะอยู่หรือเปล่าเราต้องมาลุ้นเอานะทุกคน
ใช่ครับ
โอเคครับก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมูเอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับ ไป ตอนนี้เราก็ตามอาจารย์สอนเข้าไปนะทุกคน
โอ้โห นะครับ ทำเกือบใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ตัวเราก็ใหญ่ด้วย
อุ้ยทำ เราต้องรอดไปได้ไหมอาจารย์สอน
ใช่ครับ โอ้โห ดูนะพี่หลังคาน่ากลัวมากนะข้างใน
โอ้โหถ้ำน่าอยู่มากนะทุกคน
อืม เป็นทางที่
ทำ
ผมเนี่ย
คือแบบ
ค่อนข้างที่จะเข้ายาก
ตอนนี้เราก็เข้าไปแล้วทุกคน
ครั้งแรกเลยนะครับที่ได้เข้ามา
เพราะว่า อ่าผมตัวใหญ่นะพี่พี่แล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เรา
สิ่งที่ผมเตรียมคือ
การที่เขาที่บ่าย
ได้ปะทวัน
ใช่ใช่มันขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น
วันนี้เพิ่งมาเห็น
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้
ไม่ขาดเหรอ
ขึ้นได้ไหมแด
ขึ้นได้พี่
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้แต่พี่จะขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไม่ขาดเลยว่ะเจนชัยขาดเปล่า
ไม่น่าจะขาดหรอมั้งเฮ้ยเฮ้ย
ดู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 
โอ้ยโคตรไวอะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงวะ
เฮ้ย
โคตรไวอะ โอ้โห
แล้วเข้าไปได้ไงวะเนี่ยเออ
มันเข้าไปได้พี่แต่ต้องมุดไป
ก็
เด็กกล้าขึ้นเลยปะ
กล้าแต่ว่าไม่ค่อยอยากขึ้นเท่าไหร่
เหรอ
เฮ้ยแล้วมัน
พี่ดูดิมีเถาวัลย์ให้จับด้วยนะ
กลัวมันขาดหรือเปล่า
พี่จะขึ้นพี่จะให้ผมขึ้นเหรอ
เข้าไปยังไงวะ
มาเดี๋ยวผมขึ้นให้เดี๋ยวผมขึ้นให้พี่ดู
ขึ้นขึ้นยังไงก่อนวะ
ไต่ขึ้นไปยังไงพี่
ไต่ขึ้นไปเหรอแล้วมันจะขาดไหมล่ะ อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนมัน
ไม่คาดไม่คาดอ่ะพี่พี่ชาย
มันมันจะให้ขึ้นเหรอวะเนี่ย
หวานหน่อย ค่อยๆอย่าอย่าอย่าขยับเยอะนะพี่ มันให้ขึ้นไหมผมว่าให้นะเพราะว่าเขาเวลาเรามาแล้วเขากอดผมเลยอะ
อ๋อ
เอาแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะไอ้ยอีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ
เหมือนเขาอ่ะกำลังจะคุ้นเคยกับเราใช่ไหม
น่าจะชินกับผมนะเพราะว่าผมก็มาหาเขาบ่อยแต่ว่ามันมีบางจำพวกไล่กวดผมเลยอะ
เหรอ อ๋อเดี๋ยวให้น้องแดงก็ไต่ขึ้นไปดูนะทุกคน เหรอ
อืม
มันไม่ได้อยู่กันแค่นี้ไงพี่
อ๋อ
ได้ไหมแดง
ได้พี่เดี๋ยวจะถือไอ้พวกนี้มันมันผมว่านะมันมันมันหาล่าสัตว์ด้วยไงมันแบ่งพวก
ถ้าน้องแดงขึ้นได้ผม
อืม
กันไปด้วย
อืมอืมอืม
พวกเอาแบบออกไปล่าสัตว์อะไรประมาณเนี้ย
บาง
มันก็มีตัวตัวที่ที่หลายๆก็มีใช่ไหม
บางตัวไล่โยนผมเลยวันนั้นอะ
เออ
เอาไม้ไล่โยนผมอะ ข้างบนมีถ้ำอีกพี่
เหรอ
ใช่พี่ขึ้นไปข้างบนมีถ้ำอีก
โอ้โหมือเองไม่สุดว่ะ
เฮ้ย ใช่ป่าวะเนี่ย
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะน่ะ
เฮ้ยมันอยู่บนต้นไม้เลยนะ
เฮ้ย
เราไม่คุ้น เคยไง
shake hand shake hand จับมือหน่อยแล้ว
เนี่ยต้องคุยภาษามือนะครับ
เออภาษามือนะ
แต่ผมไม่คุ้นหน้า
เนี่ยเนี่ย
กินข้าวยัง
ไงไม่รู้ว่าผมจะโดนทำร้ายหรือเปล่า
ยังไม่ได้กินอะไรเลยพี่
เหรอ
มันหิวมันหิว
มันหิวมันก็กินมันกินพวกลูกใส่แล้วมั้งในต้นใส่ใช่ปะ มันกินได้หมดใช่ไหมพวกนี้เนาะ
กินกินได้แต่ไม่ไม่น่าจะอิ่มนะ
เหรอ
อืม
มัน จริงๆก็เอาข้าวอะไรมาส่วนมากเขาน่าจะออกไปล่าสัตว์นะพี่เห็นหัวหัวไอ้พวกนั้นปะ
เออมันเป็น
ส่วน
เป็นเหมือนกระโหลกเด็กนะกระโหลกเด็กหรือกระดูกไอ้นั่นนะเป็นไอ้
ผมดูแล้วน่าจะเป็นกะโหลกลิงนะ
เราถ่ายข้างบนดูไหมอ่ะ
กระโหลกลิงใช่ไหม
เอาโทรศัพท์ไหม
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่วิชัยตายตายลองดูนะ
อืม อ่ะเดี๋ยวมามาเอากล้องให้ด้วย
โอ้ยแต่ว่าตอนลงตอนลง
แต่ลงลงยากนะ
ลำบากนะ
โอ้โหตกลงไปนี่เรียบร้อยนะเนี่ย
ใช่สิพี่
เองเนี่ยระวังนะเลย
ตอนลงเสี่ยวหน้าดูเลยพี่
แล้วเราจะลงยังไงทีนี้
โอ้โหโคตรเสี่ยวเลย
เนี่ยน้องน้องน้องแดงก็
โอ้โหถ้าตกลงไปนี่
จะฉี
เจ็บเท้าไปดิ
เอากล้องมาเดี๋ยวยื่นมาให้พี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยๆ
ระวังนะ
เดี๋ยวพี่จะลองขึ้นสำรวจไปข้างบนดูปะล่ะ
ไปดิ
เดี๋ยวผมส่งกล้องให้พี่พี่ขึ้นไปด้านบนได้เลยด้านบนมันเป็นถ้ำโล่งเลยอะสวยเลย
อ่ะส่ง เราก็ขึ้นไปทุกคนนี่แหละไปด้วยกันเดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปไงอาจารย์สอนขึ้นทางไหนหลุดถ้ำเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปกันก่อนก็ได้ผมผมน่าจะชินที่นี่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาลงมาคุยกับเราก็ได้จะส่งไปให้หมูเอขึ้นไปสำรวจด้านบน
โอ้ยร้องกันดังมากเลย
โอ้เสียง
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนะทุกคน
ดูบรรยากาศดี
ไปดูนะครับว่า
หมายอากาศคือค่าด้วยน้องเอง
เขาจะพาเราเข้าไปในถ้ำลึกหรือเปล่านะทุกคน
ต้องดูโพรงถ้ำมันนะครับ
จานได้ป่ะ
นี่นะครับเป็นโพรงถ้ำ
นี่อันนี้คือสูงมากนะทุกคน
พี่วิชัยลุยไหม
อ่ะดูดิ
จันจันใช้ขึ้นเปล่าเจนใช้
จะหัก
เดี๋ยวพี่
จะหักไหมเนี่ย
พยายามพี่วิชัยพยายามจับแน่นๆนะ เดี๋ยวตก
นี่เราก็ทยอยกันขึ้นมานะทุกคน
ระวัง อันตรายมาก
โอ้ผมก็รู้สึกผมเป็นคนที่กลัวความสูงไปแล้วตั้งแต่ไปขึ้นไปขึ้นห้างอายุงนี่
ฮะ
รู้สึกอะไรสูงๆนี่
เออ
เดี๋ยวจะต้องไปเล่นรถไฟเหาะแล้ว
ขึ้นจริงอ่ะเจนชัย
อะ
ขาดเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ขาดไม่ขาดขึ้นได้
ไม่แล้ว
เหรอ
โอ้โหชอบเลย
แดงยังขึ้นได้เลย
ตัวผมก็หนักอยู่นะ
อืม
นี่นะครับเป็นเป็นเหมือนกับ
เดี๋ยวดูเจนชัยไต่ขึ้นมานะทุกคน
เป็นถ้ำเหมือนกับเป็นคอนโดนะ
เนี่ย
เนี่ย
พี่วิชัยก็กำลังขึ้นไปนะโอ้ยค้างคาวพี่
ชั้นๆ เฮ้ยโอ้โหตกตกใจเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มึก
โอ้
ฮะ
ตัวค้างคาวอีก
ตกใจอะไร
ข้างคางเก่า
ตกใจค้างคาว
เฮ้ย
ตกใจข้างข่าว
เราไม่เคยเข้ามาไง
พี่วิชัยหัวเราะอร่อยมาก
เราก็ไม่เคยเข้ามาเจอเขาตกใจเลย เฮ้ยเหลือมันมีสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างบ่งบอกไหม
ไม่รู้อาจารย์
ว่าเวลาค้างคาวมาเหมือนห้ามไปหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เจนชัยขึ้นเหรอขึ้นได้เปล่า
พวกนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์
เอากล้องมาให้พี่ป่ะ
ฮะ
ให้กล้องให้พี่ถือป่ะ
หลอก
ได้
ก็หลอกเลย
นี่เจนชัยกำลังตามขึ้นมานะทุกคน
นี่
เฮ้ยระวังมีโดนหัวใครไม่รู้จ๊ะแดง
โห อยู่เป็นคอนโดเลยนะครับ ผมก็เอ้ยมันขึ้นไปยังไงไม่รู้เมื่อกี้เมื่อกี้ลงมาเจอมันอยู่ตรงนี้ครับ
ไต่เถาวัลย์มานะทุกคนเพื่อเราจะเข้าไป
มุดมุดตรงนี้พี่
น่ะ
ดูคนป่านะครับทุกคน
ข้างล่างมุดได้ครับ
อ๋อมุดเข้าไปตรงเนี้ยนะ
ตอนนี้เจนชัยก็
ใช่ครับ
เอาแล้วพี่มุดเข้าไปได้เหรอวะเนี่ย
สุดจริงเลยพี่
ผมมุดไปได้นะพี่แต่ไม่รู้ตัวพี่จะมุดได้หรือเปล่าเพราะมันเล็ก
โอ้โห
ไหนไหนถ่ายถ่ายที่แฟนหน่อยลองดูนะ
พี่จะลองพี่จะลองดูไหม
โอ้โหเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะเจนชัย
โอ้โหของพี่ไม่ได้หรอวะ ได้วะ
เขาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ใช่ไหม
ใช่เสียงเขาอยู่ข้างบน ให้พี่ถือป่ะ
อาจารย์
ไหน
ดีครับอาจารย์สอนเจ้าเจ้าให้
ติดเลย
บรรยากาศดีมากๆเลยพี่
ได้เลยนะครับ
ติดเลย
อะไรที่ทำไม่ได้ก็
มีพลัง
เหมือนฝนกำลังจะตกนะทุกคนแต่ว่ารู้ว่าเราจะ
ลุยเต็มที่เลยนะครับ สุดยอดมากพี่
ฝนตกหรือเปล่า
โอ้ย
ตอนนี้เจนชัยกำลังขึ้นมา
คุณรู้ไหมว่าคนคอนโดเป็นยังไง
ไหวไหมเจนชัย
ว่า
ก็นี่ฮะก็ลง
อาจารย์
จะสอนเข้ามาเถาวัลย์หน้าเถาวัลย์น่าจะขาดนะดูแล้ว
จะเป็นประมาณนี้ถ้าเอามาต่อกัน
อันนี้จะฆ่าบอกว่าอาจารย์
พี่คนป่าตะโกนใหญ่เลยเนาะ
เออ เหมือนเขาเรียบเรียกให้เราไปอะแต่เราขึ้นยากอะ
เฮ้ยจานนี้จับได้ปะ
เป็นเถาวัลย์ ฮะ หันหลังดิเจนชัย หันหลังมานี่ดิ
เจนช้ายังไงขึ้นได้เปล่า
หันหลังมานี่ดิ
ขึ้นไม่ได้ก็ลงมาอันตราย
หันหลังมานี่ดิเจนชัย
จับจับไม้นั่นน่ะพี่ ไม้ฝั่งนู้น
ค่อยๆดันมา
จานสอดต้องมารับต้องมารับเจนแล้วมั้ง
แป๊บนึงนะ
เจนติดแล้วเนี่ย <laughs>
เอ้ยเจนชัยจับเอ้ยเดี๋ยวนี้เปล่า จับ
เจนเจนเจนค่อยๆค่อยๆเจน
กางขาออกกางขายันเออนั่นแหละ กางขากางเลย
เจนค่อยๆเจนค่อยๆ
จับไม้จับไม้บนหัวเนี่ยนี่นี่เออ
นี่อ่า ได้แล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยข้างคอ
เฮ้ยเฮ้ย ค้างขาว จันสอนกลัวค้างขาว ไป เจนชัยเอา
จานได้ป่ะจาน
เจนชัยเอา
ได้แล้วได้แล้วเจนค่อยๆมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
แดงเนี่ยลำบากมาก
ฮ่า นี่ไงนี่ไง
ผมว่าตัวใหญ่
อ๋อเขาดีใจเราขึ้นมาถึงไงเขาดีใจ
ว่าช่องช่องที่มุดมาเนี่ย มันนิดเดียว
เขาดีใจไง
ที่นี่คิดว่าเกือบจะติดอยู่ข้างใน
เหมือนเขาดีใจนะเจนชัยนะ
ที่ตอน
เขาจะให้เราไปไหนมีอีกไม่รู้
ป่าเนี่ยเอาไม่ใช่เลย
พี่พี่ พี่ลองสำรวจตรงนั้นดูพี่ทำสวยมาก
ฮะ ข้างบนใช่ไหม
ใช่พี่ทำสวยมาก
เดี๋ยวให้เขาพาไปได้ปะ
พี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ก็เนาะ ดูดู
เฮ้ยดีใจอ่ะ
มันป่ะ มันเขาดีใจนะ
เฮ้ย ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยเว้ย
อ๋อเขาชี้ไปให้เราเขาจะไป
อ๋อเขาชี้ไปฝั่งนู้นเขาชี้ไปฝั่งนู้น
ไหน
เขาชี้ไปฝั่งนู้นไงเขาจะให้เราขึ้นไปหรือเปล่า
นู่นนู่น จ่าขึ้นได้ปะ
ขึ้นไปตรงไหนขึ้นไปตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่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 พี่
อ๋อ
อ๋อให้ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ข้างบนแต่ว่าค่อยๆนะพี่เลื่อนหน่อย
โหน้องแดงอยู่สูงมากเลยพี่ดูดิ
คือ
ดู
คนป่าเนี่ย
สูงสูงพี่สุดยอดขึ้นได้เยี่ยมเลย
น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใจดีมากเลยมั้ง
ดูอยู่ข้างล่างเนาะ
เฮ้ยมีรังนกด้วยนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับพี่มีแล้วนกด้วย
ตอนนี้เราก็พักก่อนนะทุกคน
โหอาจารย์
ก้อนหินก้อนใหญ่มากจริงใจ
ก้อนใหญ่เลย
มาเจอคนป่าจริงๆจังๆแบบใกล้ๆเลยนะ
ใช่ ตอนนี้เราก็มาเจอคนป่านะทุกคน
บรรยากาศดีมากเลย
ใช่
น้ามาผูกเปนอนที่นี่นะ
เออผูกเปนอนได้
อืม
อ๋อเขาจะให้เราไปปะแล้วเรารีบไปเลยเจนชัยปะ
เออเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวเขางุนงิด
ใช่เพราะว่าเขาชี้ให้เราไปนานแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราตามเขาไปเลยปะทุกคนปะ
ของเงียนนะ
อืม ไป ตอนนี้เราก็ค่อยๆเดินไปนะทุกคน
ผมก็ นั่งพักพอได้แรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปต่อนะครับ
อาจารย์สอนก็
เพราะว่าทางที่
ข้างบนสวยมากจันสอน
มูเอแล้วก็
โอ้จะส่งมุกมาได้อ่ะสุดยอดว่ะ
อ๋อเขาไปในถ้ำนู้นเหรอ
เจเอ็น ขึ้นมาเนี่ย เออ
ข้างในนี่มีข้างบนนู้นมีข้างคาวอีก
ไม่รู้ ตอนรับเลย ใช่ไหม
อืม
ใช่พี่
เมื่อกี้ขึ้นมาจับโดนตัวหนึ่งตกใจเลย
เฮ้ยมูเอใจเย็นมูเอ
ฮะ
เป็นร่องสวยมาก
ระวังนะอาจารย์
เราไม่คุ้นกับเขาไง
อ๋อ
อู้อู้อู้
อ๋อ
อู้
อ๋อให้ขึ้นไปเลย
อ๋อ เขาให้เขาให้ไปลงไปนู่นน่ะ
มันน่าหวาดเสียวจัง
ใช่ใช่
พี่ดูดิ เนี่ย
เนี่ยทุกคนเราต้องไต่หินขึ้นไปนะ อ๋อ
ถ้าเกิดไม่ระวังนี่ก็คือ
โอ้โหผมเน้นนึกว่าจะขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดถ้าเกิดพลาดนี่ก็คือ
ผ่านนี้เรียบร้อยอาจารย์สอนถึงกับ
อาจารย์ระวังนะอาจารย์
อาจารย์สอนถึงก็ถอดรองเท้าเลยนะอาจารย์สอน
ยิ่ง ยิ่งเป็นก็ ร่างยิ่งเป็นก็ซิล่าอยู่ด้วย
แป๊บกำลัง
อาจารย์สอนถอดรองเท้าอ่ะ
เพราะว่าแต่ดีรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแต่
เฮ้ยคนป่านำทางแล้วคนป่านำทางแล้ว
ป้าจะให้คนป่านำทางไปนะทุกคน
ไปไปจ้ะเขาไม่ทำอะไรเรานะ
เฮ้ ย
เสียว
ไป
อะไรพี่
ไปเลย
เสียวเสียว
เดี๋ยวให้น้องคนป่าพาไปไปนี่ป่ะ
ต้นไม้นี่ไม่รู้ว่าแข็งอะ
โอ้
ผมไม่น่าจะไปแล้วมั้งมวย
ไม่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
เฮ้ยจ่าแข็งแรงไปทางนี้ดิ
อาจารย์สอนไปได้อยู่มานี่
เก่งมันในนี้ไง
ไม่เป็นไร
มาได้มาได้ โหคือทางรกมากนะทุกคน
ไม่เป็นไรขึ้นมา
โอ้โห โอ้โห
ไปเลย
ไป
เราต้องช่วยเหลือกันนะพี่
ต้นนั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเลยเดี๋ยวพี่เอาครับ
โอ้มีถ้ำ
สภาพก็จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็
เราจะขึ้นไปกับน้องแดงนะ
ไป
พาเราไป
เนี่ยทุกคน น้องคนป่าเขาจะพาเราไปไหนนะ
อู้อู้
ไม่รู้ว่าเขาพาเราไปดูอ๋อ
อู้อู้
โอ้โห ไหนไหนไหน โอ้
อู้อู้
เฮ้ยเป็นถ้ำอะไรเฮ้ยมันเป็นเหมือนด้ามขวานเลยนะทุกคน โอ้ค้างคาว ค้างคาวเยอะมากนะทุกคน ดูค้างคาวโอ้หินทำไมเขาเป็นแบบนั้นนะ หินเหมือนคนเขาตัดเลยนะ เนี่ยเหมือนเขาตัดไว้นะทุกคนดู ดูค้างคาวข้างใน เดี๋ยวเราไปต่อนะ มีสองตัวนะทุกคนคนป่านะ เผ่าสุดท้าย อ่ะ อ่ะ อ๋อขึ้นมาฝั่งนี้อีกอ่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้โอ้ดูเขาจะขึ้นไปได้ปะ
คือถ้ำนะ
ทุกคน
ซับซ้อนเลยนะครับ
ขึ้นไป ไม่รู้ว่าน้องเขาขึ้นไปได้ยังไงนะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะทุกคน อ๋อเขาให้บอกให้เหยียบ
คือซ้ำ
โอ้ มาอาจารย์สอนเดี๋ยวรออาจารย์สอนก่อน อาจารย์สอนมา
พี่เจอของเขาไหมครับ
อาจารย์สอนกำลังตามมา
เฮ้ย สวยนะเจน
นี่ เขาสวยเลยอะ
สวยมากเลยดูดิ
โอ้ ขึ้นไปได้ไง เราขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย
คนไหนเจ
โอ้โห เจนชัย แต่บรรยากาศดีมากครับเจนชัย
นึกว่าจะติดถ้ำแล้ว
อืม แต่ตรงนี้เราจะขึ้นไปได้ไงไม่รู้
ว้าว เออมันขึ้นไปได้ไงวะ
ได้ขึ้น
ทำไม
ทางขาออกอะ
อ๋อมีเชือกนี่
ใช่
นี่ยืด
อ่ามีเชือกผูก
โอ้ ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้กลัวขาด
เชือกเล็ก
อ๋อ
มันปีนขึ้นไปของ
เออบีท่าไหนวะ
จับมือเจนชัยเขาจะจับมือ โอ้โหตกใจ
นั่นนั่นเรียก
อ๋อเขาเหยียบนี่เหยียบก้อนหินตรงนี้เจนชัยนี่เหยียบก้อนหินตรงนี้
อ๋อเหยียบตรงนี้เหรอ
นี่นี่นี่
จะเหยียบท่าไหนก่อนวะ อ๋อจับเชือก เหยียบ นี่ แล้วก็
ดูเจนชัยนะ
อ๋อให้ดึง
ดึง
อ๋อจับมือ
อ๋อจับมือ
จับแน่นๆนะ
อ๋ออ๋อ
โอ๊ยขาดจะฉีก
โอ้โหเจนชัยไปแล้วโอ้โห คือแบบเขาเขานี่ไง
เขาสอนนะ
ใช่เขาสอนให้เราทำวิธีปีนถ้ำไง
ว้าวสวยมากพี่
ไหนเจนชัยอาจารย์สอนอาจารย์สอนไปก่อนเดี๋ยวดูอาจารย์สอนไปนะทุกคน ผมเป็นห่วงคนเดียวอะคนเนี้ย คนอื่นผมไม่เป็นห่วงอะ อาจารย์สอนเนี่ย
โอ้โหยังไงวะพี่โม
ไม่รู้ว่าอาจารย์สอนลุยแหลกของจริงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมนะอาจารย์สอนลุยแหลก
มีแต่ห้างมันมันมีแต่ห้างอายุงนี่แหละที่ขึ้นไปไม่ถึง
ลุยแหลกไม่รู้ลุยแหลกตรงไหนนะทุกคนนะ
อุ้ยมีเหยี่ยวด้วยมีเหยี่ยวด้วย
โอ้ตัวเบลอเลยเจนเนี่ยเฮ้ย
จ้ะ
ดูดิเหมือนเหมือนมันมันชี้อ่ะมันจะกินหัว
จะจะจะให้บน
เรื่องเลยอ่ะ
โอ้มีเหยี่ยวด้วย
ชี้ใหญ่เลยมันชี้ใหญ่เลยดูดูดู
อ๋อเหมือนเขาเลี้ยงไว้หรือเปล่าเจนชัย
ใช่ใช่ สุดจริง
ของจริงนะ
สุดจริง
เรื่องปีนเขาอะหมูเอ๋พาเที่ยวไม่ต้องห่วง
เจ้าตัวนี้จ้าเจ้าตัวนี้โอเค
โอ้ยบรรยากาศสวยมากเจนชัย
สวยนะ พี่บรรยากาศข้างบนสวยงามมากๆเลย เราจะพาพี่ๆขึ้นไปดูข้างบนเลยนะ คนป่าพาชมวิว
คนป่านะครับทุกคน คือคนป่าเขา
ก็เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
ใช่
อู้อู้
เราขึ้นมาถึง
โอ้โห
ว้าวบรรยากาศสวยมากทุกคน
สวยมาก
โอ้โห สวยมากบรรยากาศ
จะจะปียังไงวะตรงนี้
ว้าวคน
จ้า
ผมจะ
จะปียังไงวะ
มา ดูเจนชัยนะ
นี่นี่เป็นระหว่าง
เจนชัยไหวเปล่า
ขาซ้าย ดูดิดูดิมันหัวเราะใหญ่
หัวล้อผมแล้ว
หัวเราะ
หัวเราะเจนใจ
หัวเราะเจนชัย
น่ารักว่ะมันหัวเราะก็น่ารักดีนะ
เออเออ เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ตกอ่ะ
เจ๊
โอ้
เจ๊
ว้าว
โหน่ากลัวจัด
สวยมาก
น่ากลัวด้วยสวยด้วยเฮ้ยอันนี้คือเม็ดอะไรวะอาจารย์
อันนี้เป็นในอันนี้ไง เขาให้เราดูอะไรไม่รู้
เฮ้ยเอ้ยมีดอกไม้ด้วยสวยมาก
โอ้โหตรงนี้ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้สวยมากว้าว
โอ้สวยงามมากเลยพี่
ใช่
นี่นะ เฮ้ย ฮ่าพาตกใจหมด
ว้าว
โอ้โหว้าว
บรรยากาศสวยมากครับทุกคน
เฮ้ยใจเย็นนะ
ลูกอะไรเต็ม
อันนี้กินไม่ได้ใช่ไหม
ลูกลูกใส่ไง
กูกินไม่ได้
ใช่
บอกกินไม่ได้
คนป่าน่าจะกินอยู่พวก
อันนี้เป็นลูกไทรนะทุกคน
ดูดิเหมือนเขาเอาหินมาเรียงไว้ด้วยนะ
โอ้โหตรงนี้สวยมากเจนชัย
เฮ้ยมีดอกไม้สวยงามมากเลยอะ
บรรยากาศสวยมากตรงนี้
คือ
เทือนหน่อยดิ
เห็นดีไปสามร้อยสิบองศาเลย อู้
โอ้โห โอ้ไปได้เหรอ
โอ้โห
ไปได้เหรอ
โอ้โห
อ้าวโอ้โห
ไม่เอาแล้วไม่เอา
โอ้ย เขาจะไปให้เรารู้เปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะไปเขาจะไปแล้ว
อุ้ย
เสร็จเจนชัยต้องตามไปแล้วนะผมไม่ไป
เออ โอ้โหแล้วไปได้ไงเนี่ย เขาไม่ไปเหมือนกันเขากลัวเหมือนกัน
เขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ใช่ทุกคน
อันตราย
ใช่ถ้าเกิดเราเหมือนกันเรา
ใช่
ไม่อยากไป
เขากลัวเราไปไม่ถึงไง
ไปได้ไหม
โอ้โหมา
โอ้ยนี่มีเม็ดด้วย
ไปได้ไหม
ไม่รู้กินได้
มานี่ได้โดดมาเร็วๆเลย สวย อ๋อน้องคนป่าเขาจะช่วยนะเขาจะช่วยดึงใช่ไหม อ๋อเขาช่วยประคอง
ไปแล้ว
เขาจะให้ไปให้ได้ไง เพราะว่ามาก็ต้องมาให้ถึงไงจันสอน มาก็ต้องมาให้ถึงไง
อ๋อสวยงามมาก
ตอนนี้ตอนนี้ถูกบังคับแล้วนะ
ถูกบังคับนะไม่มาไม่ได้นะ เออ
หัวเราะหัวเราะมันหัวเราะ
ดีใจไง
อาจารย์อ้วนนะ
ดีใจไง
อาจารย์อ้วนอาจารย์อ้วน
ใจใครขึ้นมาถึงอย่างที่นี่
อ๋อ เขาน่าจะฟันอ๋อเขานอนเล่น
อ๋อเขาเขาน่าจะเขาน่าจะเหนื่อยนะพี่
เขานอนเล่นนะทุกคน อ๋อเขาผัดกันฟันผัดกันนอนพักอะ
อ๋อผักกับฟัน
ใช่
โคตรเก่งเลยนะ
เออ
จริง
ดูดิ ขึ้นมาได้ไงวะ
อันนี้นอนเล่นอ๋อ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่คนป่าพาเรามาดูนะพี่
ใช่ ใช่
บรรยากาศดีมากแล้วก็เจอ โอ้
โอ้ฟันใหญ่เลยอะ
โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ดีใจใหญ่เลย <laughs> ดีใจใหญ่เลยนะพี่
เออเขาดีใจ เมื่อเราเขารู้ว่าเราให้เขานะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ เขาน่าจะเป็นแบบเอาไว้ทำมาหากินเขานะ
ใช่
ใช่
เพราะว่า ในป่ามันไม่มีเหล็กไง
ใช่
ดูดิชอบฟันใหญ่เลยอะแบบได้ของเล่นใหม่นะ
อ่า ใช่
อ่า
ดูดิชอบเลยอะ เห็นป่ะเขาเริ่มรู้วิธีตัดแล้วนะ
ใช่
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเราเราตัดทีเดียวขาดเลยนะแต่เขาตัดหลายครั้งนะ
อืม
โอ้ยเกี่ยวผมเกี่ยวผม
ใช่
เกี่ยวผมแล้ว
โอ้ย
เขาเอาเอามีดปาดเลย
เออ เอ้ยเจ็บเจ็บ
เอามีดปาดผมมาดิ
ขอให้เพื่อนมาช่วย
เอา มีดปาดผมแล้ว ผมเขายาวไง
ช่วยกันดีนะ
ช่วยกันดิ
ก็อย่างว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์สุดท้ายแล้วไง
อืม
อ๋อ เราต้อง ดูแลเขานะ
ใช่
เอาไงจ๊ะ
ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวพอแล้วมั้งเราไม่ไม่อยากจะรบกวนแล้วนะ
ใช่เพราะว่าเราก็ต้องเดี๋ยวเดินทางกลับด้วยเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วไง
ฮู้ฮู้ฮู้
อืม
ฮู้ฮู้ ฮู้กลับแล้วกลับแล้ว
อ๋อจะให้เราไปตรงนั้นอีก
โอ้จะให้เราไปอีก
อ๋อก็ถางทางให้เราไปไง
อ๋อทำทางให้เราไป
ตายแล้ว จารย์สอน ไปเปล่า
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เออฮะ อ๋อเขาว่าบอกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมที่เขาสายมือนะไปดูปะเดี๋ยวผมไปดูเอง
อ่าใช่
แต่ระวังนะ
อ๋อ
คือนะที่เราเห็นนะเหมือนจะเพิ่งสร้างนะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเข้าไปดูอะไรนะทุกคน
แต่จริงๆแล้วมัน มันสูงอยู่นะเนี่ย ไม่ได้เห็นนี่คือ
อ๋อ
หินที่แบบมี
มันเป็นถ้ำใช่ปะ
แล้วผ่าดำ
อ๋อ
ผ่านมา
อ๋อลงนี่เลย เนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะให้
จานระวังเด้อจาน
อ๋อเขาจะให้ลงช่องนี้ จาน
อ๋อ
เขาจะให้เราลงช่องนี้ไง
จานระวังนะ
อ๋อเขาเขามาส่งเราลงช่องนี้ไงอาจารย์สอน
ไหน
เนี่ยเขาจะส่งเรามาลงตรงต้นไม้ช่องนี้ไง
ต้องมาทางนี้
ลงทางลงตรงตรงนี้ไง เดี๋ยวเราก็จะเดินตามไปแล้วทุกคนเขาน่าจะมาส่งเรานะทุกคนนะ มาเดี๋ยวอาจารย์ ดูก้อนหินนะทุกคนดู ก้อนหิน
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราก็ จะไม่รบกวนแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเพราะว่าน้องเขา
เวลาเราลงนี่มันอันตราย ว่า เราใช้มือ
เขาก็จะมาส่งเรานะ
มากเลย
น้องคนป่านะทุกคน
เดี๋ยวผม
ลงได้ป่ะไม่รู้
ขอตัวลา ท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรานั้นเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะเอา พวกสื่อสารนะครับหรือว่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะทุกคนก็
ที่หิวมากนะครับเพราะว่า พวกสัตว์ป่าหรือว่า
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมูเอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับ
พวก จะหายากนะ ก็เดี๋ยว ผมน่าจะลงไปแล้วนะครับ